เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเจ้าสิ่งนี้ไม่พอไหมครับ พวกหินแร่หรือว่าหินแร่สีขาวไม่เพียงพอในการที่เราจะอัปเกรดอาวุธของเรานะครับ และกว่าที่เราจะไปหามันได้นะครับ ต้องมานั่งจัดการลงเหมืองวิ่งตามถ้ำไล่เก็บหิน มาเพื่อที่จะใช้ในการตีบวกอาวุธแต่ละอันนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่มีอาวุธหลาย ๆ ชิ้นแบบนี้เนี่ยคงจะน่ารำคาญไม่น้อยเลยเนาะกับการที่เราต้องวิ่งเก็บหินตีบวกมาเพื่ออัปเกรดอาวุธของเราเนาะแต่มันจะมีวิธีนะครับที่เราสามารถหากระดิ่งมาให้หญิงชราแฝดคนนี้นะครับที่อยู่บริเวณโต๊ะกลมเพื่อให้มีขายพวกหินแร่พวกนี้ นะสำหรับคนที่ชอบอัพอาวุธชอบลองอาวุธใหม่ๆนะครับผมว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่น่าจะเร็วที่สุดในการที่จะอัปเกรดอาวุธมาใช้งานเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าไอ้กระดิ่งที่เราจะเอามาถวายหญิงชราแฝดคนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast นะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Elden Ring นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาตามล่าเจ้ากระดิ่งที่เมื่อเราเอาไปมอบให้หญิงชราแฝดนะครับจะมีหินตีบวกนะครับหรือว่า Smithing Stone เนี่ยมาขายในร้านค้านั่นเองนะครับ ก็ตำแหน่งกระดิ่งแต่ละอันเนี่ยจะอยู่ตรงไหนกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับผม สำหรับกระดิ่งอันแรกนะครับจะอยู่ที่บริเวณอุโมงค์ผลึกแก้วเรยาลูคาเรียนะครับก็แผนที่ใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ เห็นไหม นี่มันจะอยู่ในภูมิภาคของลิเออร์เนียนะครับให้เราเดินทางเลียบน้ำมาตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีถ้ำอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม อ่าข้างๆกับสะพานของเรยาลูคาเรียที่ ไปตรงนี้นะครับถนนเบลลัมเนาะอ่ะโอเคเมื่อเพื่อนๆมาถึงผลึกแก้วแล้วนะครับให้ลงไปด้านล่างสุดเลยนะครับ และเมื่อเราลงมาถึงชั้นล่างสุดนะครับเราจะเจอกับห้องบอสแบบนี้นะครับก็ให้เข้าไปได้เลยนะครับ พอเข้ามาเราจะเจอกับมนุษย์ผลึกแก้วนะครับแบบนี้ที่เป็นกงจักรนะครับให้จัดการมันให้ได้เนาะ โดยที่เจ้ามนุษย์ผลึกแก้วนะครับจะทนทานต่อการโจมตีกายภาพนะให้เราโจมตีหนักจนมันล้มนะครับแล้วเราถึงจะโจมตีมันเข้า นะครับเมื่อกำจัดได้แล้วเราจะได้กระดิ่งของนักขุดแร่ระดับหนึ่งมานะครับผม สำหรับกระดิ่งชิ้นต่อไปนะครับจะอยู่บริเวณนี้ครับอุโมงค์ที่ถูกปิดผนึกนะครับให้เพื่อนๆเดินทางมาที่ อ่าพรพฤกษาเงามายากำแพงรอบนอกนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งออกมาตรงนี้นะครับมันจะมีทางที่ลงมาด้านล่างนี่แล้วก็จะเจอกับอุโมงค์ที่ถูกปิดผนึกอยู่สุดทางด้านล่างตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเมื่อมาถึงที่นี่แล้วนะครับให้เพื่อนๆเดินเข้าไปในอุโมงค์ได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยจะไม่ต้องกำจัดบอสนะสำหรับอันนี้เนาะ อ่า เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับให้สังเกตด้านบนนี่มันจะมีเห็นไหม สัญลักษณ์ด้านบนนะครับชี้ไปที่ตัว W นะครับหรือว่าทิศตะวันตกนะครับให้เราเข้าไปตรงนี้แล้วฟันกำแพงนี่ กำแพงก็จะถูกเปิดออกนะครับอันนี้เป็นทางลับนะครับก็ ให้เราเคลียร์สถานที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าใครจะวิ่งฝ่าไปเลยก็ได้เนาะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยด้านในเราจะเจอกับหีบสมบัติอยู่อันหนึ่งนะครับ ให้กดเปิดได้เลย แล้วก็เก็บ อันนี้เราจะได้กระดิ่งของนักขุดแร่ระดับสองมานะครับ ซึ่งเจ้ากระดิ่งของนักขุดแร่ระดับสองเนี่ยจะทำให้เราสามารถซื้อหินแร่ระดับสามและระดับสี่ กับหญิงชราแฝดได้นะครับ เมื่อเราเอากระดิ่งนี้ไปมอบให้เธอนะ สำหรับจุดต่อไปนะครับ อันนี้ไกลหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ เทือกเขาแห่งเหล่ายักษ์นะครับ อ่า เมื่อเราขึ้นแท่นยกใหญ่โรขึ้นมานะครับ เราจะมาเจอกับจุดพรซากปรักหักพังซาเมอร์นะครับ ซึ่งเราจะวิ่งจากตรงนี้ไปที่ซากปรักหักพังซาเมอร์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นแบบว่า อ่าซากโบราณสถานอยู่เนาะ เดี๋ยววิ่งตามผมมาเลยนะครับ อันนี้แทบไม่ต้องสู้เลยนะฮะ สำหรับคนที่อ่ามีเลือดมากพอนะครับ แล้วก็ stamina เพียงพอเนาะ ก็ไม่ต้องสู้นะครับ อ่าวิ่งขึ้นมาตรงนี้ครับ ขวามือวิ่งออกขวามือมาเลยนะครับ ขึ้นมากระโดดขึ้นมา แล้วก็วิ่งออกขวามือมาตรงนี้ขึ้นหินกระโดดปีนข้ามมา เราจะเจอกับอ่าเจ้าซาเมอร์อยู่สองตัวนะครับ อันนี้ก็ช่างหัวมันเลยก็ได้นะฮะ แล้วก็ให้เราวิ่งฝ่าไปเลยนะครับ ระวังด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้มันเก่งนะครับสำหรับใครที่แบบ อ่าเลือดน้อย เอช พี น้อย เลเวลน้อยอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะตายได้นะครับ ให้ตัดออกมาขวามือตรงนี้นะครับ เราจะเจอกับรูแตก แล้วก็เราจะสามารถลงบันไดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ตำแหน่งชัดๆคือตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมทุกคน นี่ข้างแท่นยกใหญ่โรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือตำแหน่งชัดๆของบริเวณเก็บกระดิ่งเนาะอ่ะ เมื่อมาถึงด้านล่างเปิดประตูได้เลย แล้วก็เข้าไปเปิดหีบสมบัติได้เลยครับ ซึ่งเจ้าหีบสมบัตินี้เราจะได้กระดิ่งของนักขุดแร่มานะครับ ในระดับสามเนาะ ซึ่ง เจ้ากระดิ่งของนักขุดแร่ระดับสามเนี่ยจะทำให้เมื่อเราเอากระดิ่งนี้ไปมอบให้หญิงชราแฝดนั้นน่ะ เราจะสามารถซื้อหินแร่ระดับห้าและระดับหกได้นะครับผมสำหรับกระดิ่งอันสุดท้ายนะครับที่จะทำให้เราสามารถซื้อหินแร่ตีบวกระดับเจ็ดและระดับแปดซึ่งถือเป็นระดับสุดท้ายที่เราจะสามารถซื้อได้จากหญิงชราแฝดนะครับเมื่อเราเอากระดิ่งไปมอบให้เนาะอาจจะอยู่บริเวณนี้ครับนี่เลยครับไกลมากตรงนี้ครับขวามือของแผนที่ ตรงจุดฟารุมอสุราพังทลายนะครับอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้เดินทางตามวิธีผมมาก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดยังไม่อยากผ่านเนื้อเรื่องมากอยากจะสำรวจโลกต่อไป นะครับก็สามารถใช้วิธีที่ผมแปะไว้นะครับเดี๋ยวผมแปะวิธีมาให้ในลิงก์ใน description นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับวิธีมาที่นี่หรือใครไม่อยากใช้วิธีตามผมก็ ต้องวิ่งขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับนี่ อ่าเทือกเขาแห่งเหล่ายักษ์นะครับแล้วก็เดินตามเนื้อเรื่องไปก่อนเนาะอ่าสำหรับใครที่มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อเรามาถึงฟารุมอสุราพังทลายนะครับเราจะอยู่บริเวณนี้ครับนี่บริเวณนี้เลยนะครับไกลมากให้วิ่งตามทางมาได้เลยนะครับวิ่งตามทางจน checkpoint ตามจุดสุสานอสูรพังทลายด้านในสุสานอสูรพังทลายชานระเบียงติดพายุหมุนแล้วก็ลัดเลาะตามซากปรักหักพังนะครับมาอยู่บริเวณนี้ครับวิหารมังกรตรงนี้ครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับให้เราวิ่งเข้าไปด้านในนะครับนี่ระหว่างทางจะมีศัตรูด้วยนะครับอันนี้ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ตรงซ้ายมือตรงนี้จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงเนาะ อันนี้เนี่ย เราต้องสู้บอสนะครับสำหรับกระดิ่งอันนี้นะครับ แล้วก็บอสนี่ค่อนข้างที่จะ บัดซบพอตัวเลยแหละสำหรับบอสที่อยู่ในสถานที่อย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับสายโซโล่ก็จะยากนิดนึงนะฮะสำหรับบอสตรงนี้นะครับ ส่วน ใครที่ไม่อยากโซโล่ไม่อยากวัดฝีมือตัวเองมาก อยากจะเล่นแบบสบายๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้มีทางเลือกให้นะครับ เมื่อเรามาถึงระเบียงตรงนั้นแล้วเลี้ยวขวากลับมานะ อ่าเราจะมาเจอกับตรงนี้ครับ เราสามารถอัญเชิญนี่ได้ครับ บานาวผู้ตระบัดบัญญัตินะครับ ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้เนี่ยเราสามารถเชิญเขามาช่วยสู้ได้เนาะและนอกจากนั้นนะครับ เพื่อนๆยังสามารถใช้พวกนี้ได้ด้วยนะครับ พวกแบบว่าธุลีต่างๆนะครับ ในการอัญเชิญเพื่อนออกมาช่วยสู้เนาะสำหรับใครที่ไม่อยากวัดฝีมือกับไอ้เจ้าก็สกินดูโออ้วนผอมจอมซน มากนักนะครับ ก็สามารถอัญเชิญมาช่วยได้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากวัดฝีมือครับก็ โซโล่ไปเลยครับ เมื่อเรามาเจอบอสนะครับ บอสจะมีอยู่สองตัวนะครับ อ้วนหนึ่งตัวผอมหนึ่งตัวนะครับ ให้เราจัดการมันให้ได้นะครับ ไอ้พวกนี้เก่งนะครับทุกคน เห็นไหม ก็ต้องบอกนะครับว่าไอ้เจ้าอ้วนผอมจอมซนเนี่ยมันเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันมาดีๆเนาะสำหรับใครที่มาในช่วงต้นๆเกมนะครับ อยากจะมาเก็บกระดิ่งไปเพื่อตีบวกเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงเนาะ อ่ะโอเค เมื่อจัดการได้แล้วนะครับ เราก็จะได้กระดิ่งของนักขุดแร่ระดับสี่มานะครับผม อันนี้เนี่ยก็กระดิ่งของนักขุดแร่ที่ได้หินแร่ปกตินะครับ ระดับหนึ่งถึงแปดก็ครบแล้วนะครับผม ส่วนสำหรับระดับสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆต้องไปวิ่งไล่หาเก็บตามด่านเอาเนาะเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปบอกตำแหน่งของหินแร่ระดับสุดท้ายให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งเนาะเอาละครับ หลังจากที่เราเก็บกระดิ่งนะครับ ที่จะทำให้หญิงชราแฝดเนี่ยขายหินแร่ให้เราได้แล้วนะครับ นั่นก็คือกระดิ่งของนักขุดแร่ทั้งสี่ชิ้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเก็บกระดิ่งที่จะทำให้หญิงชราแฝดเนี่ย สามารถขายหินแร่สีขาวให้เราได้บ้างนะครับอ่ะซึ่งกระดิ่งอันแรกนะครับจะอยู่ที่บริเวณนี้ครับนี่ อุโมงค์ผลึกแก้วแห่งเซเลียนะครับอันนี้หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่นะครับเพราะว่าผมทำคอนเทนต์ก็ว้ามาตรงนี้บ่อยเนาะอ่ะถ้าเกิดใครยังมาไม่เป็นนะครับมันจะมีสองวิธีก็คือวิ่งตามแคลิตมาเลยนะครับเนี่ยวิ่งตามเส้นทางตรงนี้เลาะมานะครับลงบึงพิษแล้วก็ขึ้นมาที่อุโมงค์ผลึกแก้วเซเลียนะครับบริเวณบึงพิษเนาะอ่ะส่วนอีกวิธีหนึ่งจะรวดเร็วกว่ามากๆเลยนะฮะก็ให้มาที่ทะเลสาบอากิวฝั่งเหนือนะครับวิ่งลงมาที่ซากปรักหักพังที่ถูกมังกรเผาตรงนี้ลงไปชั้นใต้ดินนะครับมันจะมีกับดัก teleport นะครับก็จะ teleport เรามาที่อุโมงค์ผลึกแก้วเซเลียแบบทันทีทันใดเลยนั่นเองนะฮะเมื่อมาถึงแล้วนะครับก็ให้เราเคลียร์ทางและลงไปห้องบอสได้เลยครับผมเมื่อมาถึงหน้าห้องบอสนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าใครมี buff อะไรก็ให้ใช้ไปให้หมดเลยนะครับ เพราะว่า บอสที่เราเจอเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแกร่งในระดับหนึ่งเลยนะครับ ให้เราใช้ buff แล้วก็ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เลยและที่สำคัญคือถืออาวุธสองมือไปด้วยก็ดีนะ <laughs> โอเค เมื่อเข้าห้องบอสแล้วเราจะเจอกับบอสที่ชื่อว่าอสูรดาวตกนะครับตัวนี้ค่อนข้างเก่งเนาะแล้วก็เร็วในระดับหนึ่งนะครับก็ให้เพื่อนๆระวังกันให้ดีด้วยเนาะ หลังจากที่จัดการมันได้แล้วนะครับ เราจะได้หินแร่สีขาว ระดับหกมา หินแร่ระดับเจ็ด ห้าอันนะครับ นี่ แล้วก็ก้อนหินแรงโน้มถ่วงนะครับ แล้วก็จะได้กระดิ่งของนักขุดสีขาวระดับหนึ่งมานะครับผม ซึ่งเจ้ากระดิ่งของนักขุดสีขาวนะครับ จะทำให้เราสามารถซื้อแร่ระดับหนึ่ง และก็ระดับสองได้นะครับผม กระดิ่งอันต่อไปนะครับ จะอยู่บริเวณอุโมงค์อัลตัสตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ อ่า ก็เป็นแผนที่ที่สามเนาะที่เราจะสามารถมาได้นะครับ ก็ อ่ากระดิ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับ อุโมงค์อัลตัสนะครับ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่สะพานใหญ่ข้ามป่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงตามทางลงมา แล้วก็วกกลับมาชิดริมกำแพงตรงนี้นะครับ เราก็จะเจออุโมงค์อัลตัสเนาะ อ่า เมื่อมาถึงแล้วก็เข้าไปเคลียร์อุโมงค์ได้เลยนะครับผมสำหรับอุโมงค์อัลตัสนะครับ ทางมันจะซับซ้อนมากนะครับ เห็นไหมว่ามันมีทางแยกหลายทางเนาะ ให้เพื่อนๆวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับ เมื่อออกจากพรมาวิ่งตรงมาด้านในออกซ้ายมือนะครับ แล้วก็ตรงไปตามทางอย่างเดียวนะครับ นี่ วิ่งตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับ เราก็จะเจอกับเส้นทางที่จะพาเราไปเจอบอสเนาะ อ่า ตรงมาจนสุดทางนะครับ เจอแยกไม่ต้องเลี้ยวนะครับ ให้เราวิ่งมาจนเจอประตูแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมข้างในจะเห็นบอสยืนอยู่สองตัวเนาะ อ่า เมื่อเราเจอบอสแล้วก็ buff ครับ buff ตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า พอเริ่มขึ้นแผนที่ที่ราบสูงอัลตัสเนี่ยศัตรูมันจะเริ่มเก่งแล้วนะครับ ก็ให้เราเริ่มแบบว่า ไปเก็บบงเก็บ buff อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ค่อยไปสู้กับบอสเนาะ พร้อมแล้วก็เปิดประตูเข้าไปได้เลยนะครับผมสำหรับศัตรูตัวนี้นะครับ เราจะเจอกับมนุษย์ผลึกแก้วสองตัวนะครับ ที่เป็นหอกกับกงจักรนะครับ ให้จัดการมันให้ได้เนาะไอ้สองตัวนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นแบบไม่ได้ล็อกอาวุธไว้นะครับ แบบว่าต้องใช้ดาบหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ให้ลองแบบว่าใช้อาวุธประเภททุบดูนะ เพราะไอ้พวกนี้มันจะแพ้อาวุธประเภททุบนะครับ หลังจากที่เรากำจัดมนุษย์ผลึกแก้วทั้งสองตัวได้แล้วนะครับ เราจะได้กระดิ่งของนักขุดสีขาวระดับสองมานะครับผม ซึ่งเจ้ากระดิ่งของนักขุดสีขาวระดับสองเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถซื้อหินแร่สีขาวระดับสามแล้วก็ระดับสี่มาได้เนาะ สำหรับกระดิ่งอันต่อไปนะครับจะอยู่บริเวณนี้ครับโบสถ์มาริกาที่หนึ่งนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะสำหรับเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าเรามาอยู่ที่เทือกเขาแห่งยักษ์ นะครับเพื่อนๆต้องผ่านเรนเดลมาก่อนนะครับถึงจะมาถึงตรงนี้ได้เนาะอ่าเมื่อมาถึงแล้วนะครับให้มาที่โบสถ์มาริกาที่หนึ่งข้ามธารน้ำแข็งมาเลยนะครับทุกคน เมื่อมาถึงโบสถ์มาริกาที่หนึ่งเราจะเจอศพแบบนี้ครับนี่อยู่หน้าโบสถ์เลยให้เราเข้าไปสำรวจ เราก็จะได้กระดิ่งของนักขุดสีขาวมานะครับ ซึ่งเจ้ากระดิ่งของนักขุดสีขาวนะครับจะทำให้เราสามารถซื้อแร่สีขาวระดับห้าและระดับหกได้นะครับผม กระดิ่งอันถัดไปนะครับอันนี้อยู่ไกลหน่อยนะครับฟารุมอสุราพังทลายนะครับก็ให้เพื่อนๆเดินทางมาที่ชานระเบียงติดพายุหมุนตรงนี้นะครับนี่ นะครับเมื่อมาถึงแล้วก็ วิ่งออกมาครับ จะเห็นศพนั่งอยู่ริมผาอย่างเดียวดายนะครับ ให้กดเข้าไปสำรวจได้เลย เราจะได้กระดิ่งของนักขุดสีขาวระดับสี่มานะครับ ซึ่งเจ้ากระดิ่งของนักขุดสีขาวระดับสี่เนี่ยจะทำให้เราสามารถซื้อหินแร่สีขาวระดับเจ็ดและระดับแปดได้นะจ๊ะ จากที่เราเก็บกระดิ่งของนักขุดสีขาวระดับสี่นะครับ เราจะต้องเดินทางมาไกลนิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนแรกเราเก็บจากตรงนี้ใช่ไหม เราต้องเดินทางมาตรงนี้ อ่ะ มาที่วิหารมังกรผ่านการตีบอสออกซ้ายมือลัดล้อตามระเบียงมานะครับ วิ่งมาปั๊บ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  ลงมาตามทางแล้วก็เราก็จะเจอกับมังกรด้วยนะครับ ระหว่างทางมานะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้เนาะ อ่ะให้เรามาถึงบริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งสถานที่เนี่ยเส้นทางมาจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย มันก็คืออ่าเขาเรียกว่ากาซิโบไม่ใช่ต้องบอกว่าวิหารถล่มลงมานะครับ เป็นสะพานแบบนี้นะครับ เมื่อถึงสะพานแบบนี้นะครับ เราก็ใกล้จะถึงจุดเก็บกระดิ่งนักขุดสีขาวระดับสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือระดับที่ห้านะ โอเค เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราวิ่งเข้าไปด้านในเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีศัตรูเยอะแล้วศัตรูตรงนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ ให้เราไปที่นี่ครับ เห็นไหมตรงพื้นจะมีศพอยู่ กดเก็บได้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งออกไปด้วยความรวดเร็วนะทุกคน โดยเจ้ากระดิ่งของนักขุดสีขาวระดับที่ห้านะครับ จะทำให้เราสามารถซื้อแร่สีขาวระดับเก้าได้นะครับ อันนี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับกระดิ่งทั้งเก้าอันเนาะ สำหรับวิธีใช้นะครับ ให้เรากลับมาที่โต๊ะกลมนะครับ แล้วเราจะเจอกับเตาผิงอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ให้เราวิ่งเข้าประตูตรงนี้ครับ ติดกับระเบียงอันนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่วิ่งเข้ามาเลย นะครับ เราจะผ่านห้องทำงานกีเดียนนี่แหละเนาะ แล้วก็ตรงเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับ นี่ครับ หญิงชราแฝดอยู่นะครับ ให้เราเลือกไปที่ถวายกระดิ่งนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะถวายกระดิ่งอะไรบ้าง ก็แนะนำให้ถวายกระดิ่งไปให้หมดเลยนะครับผม หลังจากที่เราถวายกระดิ่งไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะมีหินแร่ระดับหนึ่งถึงระดับนี่ครับ ระดับแปดนะฮะ แล้วก็หินแร่สีขาวระดับหนึ่งถึงระดับเก้ามาให้เราซื้อนะครับ ส่วนหินแร่ศิลามังกรโบราณนะครับ กับหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณนะครับ อันนี้เนี่ยจะไม่มีขายนะครับ เพื่อนๆต้องไปหาเก็บเอาเนาะ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ขอ list ตำแหน่งที่มันน่าจะเก็บง่ายๆ แล้วก็สามารถเก็บได้แบบไม่ยากนะครับ ให้เพื่อนๆก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวเรียบเรียงเสร็จแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยจะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย